ผมว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาเป็นมวยถ้าหากว่าไม่มีคำสั่ง
จากความมั่นคง
จากความมั่นคงหรือจากนายกรัฐมนตรีเห็นไหมตอนที่คุณภูมิธรรมก็บอกตัดเสียทีอย่ายึกยักแต่คุณอนุทินเขาก็รู้ไงถ้าเขาตัดเองถ้าเกิดค่าโง่ขึ้นมาเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบและก็การตัดไฟครั้งนี้มันเสี่ยงไงที่จะโดนค่าโง่ไงการขายไฟให้กับพม่าเนี่ยมันเป็นการขายให้กับบริษัทเอกชน คุณอนุทินเนี่ยยื้อเวลาเรื่องนี้มาเป็นเวลายาวพอสมควร ถาม
อืม
ว่าทำไมยึกยักยึกยักแบบนี้ผมว่าคุณอนุทินเนี่ยเขาเป็นมวย
อ๋อ
เขาเป็นมวยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากว่า ตัดเนี่ย คุณอนุทินเนี่ยต้องรับผิดชอบ
อืม
ถ้าหากว่าไม่มีคำสั่ง
จากความมั่นคง
จากความมั่นคงหรือจากนายกรัฐมนตรีเห็นไหมตอนที่คุณภูมิธรรมก็บอกตัดเสียทีอย่ายึกยัก เพราะว่ามาไทยเนี่ยรับผิดชอบการไฟฟ้าภูมิภาคโดยตรงแต่คุณอนุทินเขาก็รู้ไงถ้าเขาตัดเองโดยไม่มีคำสั่งจากสภาความมั่นคงหรือมติครม.มาเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดค่าโง่ขึ้นมาเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบ
อืม
และก็การตัดไฟครั้งนี้มันเสี่ยงไงที่จะโดนค่าโง่ไงเพราะ การขายไฟให้กับพม่าเนี่ยมันเป็นการขายให้กับบริษัทเอกชน
อา
และวันนี้เนี่ยคุณมาตัดไฟโดยคุณอ้างเหตุผลเรื่องความมั่นคง
ค่ะ
แน่นอนที่สุดเป็นเหตุผลของคุณแต่ว่า บริษัทเอกชนเขาไม่รับฟังไงพอเขาไม่รับเขาก็ฟ้องไงพอฟ้องก็มันก็ไปจบที่ศาลพอจบที่ศาลเมื่อคดีสู่ศาลแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าออกหัวหรือออกก้อยถ้าสมมุติโชคร้ายออกว่า
อา
รัฐบาลไทยลุแก่อำนาจตัดไฟโดยไม่
ทำผิดสัญญา
สมเหตุสมผลผิดสัญญา บริษัทเอกชนฟ้องเรียกค่าเสียหายขึ้นมาค่าโง่ขึ้นมาคุณอนุทินต้องรับผิดชอบเต็มๆไง แต่พอมีมติจากสมช. จากนายกแบบนี้ปั๊บคุณอนุทินก็โบ้ยก็รัฐบาลรับผิดชอบไปแล้วกันผมทำตามรัฐบาล
อืม อืม
อันเนี้ยผมว่าคุณอนุทินเนี่ยเป็นมวย
อ๋อ เพราะก่อนหน้านี้มีบางคนเขาก็มองว่าเอ๊ะเป็นผลมาจากศึกอบจหรือเปล่าที่สายสีน้ำเงินเนี่ยกวาดไปเยอะกว่าสายแดงก็เลยมีการหักหน้าสายสีน้ำเงินด้วยการประกาศเลยว่าตัดทั้งที่ก่อนหน้านี้สายสีน้ำเงินดูยึกยักไม่กล้าตัดถึงขั้นว่าเหมือนไม่ใช่รัฐบาลของเมียนมาอะไรประมาณนี้ไม่ใช่รัฐมนตรีเมียนมาอะไรแบบนี้
คืออันนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาคงจะวิเคราะห์ อิงการเมืองซึ่งเพิ่งจบใหม่ๆ
อืม
แต่เขาลืมคิดไปไง ว่าประเด็นการตัดไฟเนี่ยมันจะมีประเด็นอะไรตามมา อย่างผมเนี่ยผมโพสต์ Facebook บอกว่าการตัดไฟ ครั้งนี้เนี่ยได้มันคุ้มกับเสียหรือเปล่าผมตั้งคำถามนี้ขึ้นมาไง
เออ ค่ะ
และวันนี้ก็พอถึงวันนี้ผมเห็นมีสื่อหลายหลายสำนักนะเอาประเด็นเนี้ยไปพูด ว่าการตัดไฟครั้งนี้เนี่ยมันได้มันคุ้มเสียไหม เพราะอะไรเพราะผมบอกว่า มันหนึ่งเนี่ยถามเอาในส่วนที่เราจะได้มันได้อะไรอ่ะคือได้ก็โอเคได้ภาพคุณอุ๊งอิ๊งได้ภาพรัฐบาลได้ภาพได้ไปโม้กับจีนไง
ว่ามีความเด็ดขาด ค่ะ
ไปที่จีนก็สีจิ้นผิงชมมา ก็ได้ภาพไงได้คำชม สองก็ได้ภาพความร่วมมือกับรัฐบาลจีนเพราะก่อนที่จะตัดเนี่ยผู้ช่วยรัฐมนตรีด้านความมั่นคงของจีน
เขามา
มายืนกำกับที่ริมชายแดนแม่น้ำเมยอ่ะ
อืม
ชีโบชีเบไอ้ตัดไฟอย่างงี้รัฐบาลตัดให้ก็แสดงอ่ะได้ความสัมพันธ์
อืม
ระหว่างสองอันนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม
สามก็ได้ภาพเรื่องการปราบ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมล่ะ เนี่ยผมว่าปัญหาเหล่านี้คือรัฐบาลก็จะได้แหละ
อืม
เหตุผลทางการเมืองก็จะได้ลดแรงกดดัน ผลทางจิตวิทยา เมื่อรัฐบาลตัดไฟแล้วไอ้คนที่ผวากับไอ้ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะกลัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะโทรอย่างงู้นอย่างนี้พอตัดไฟปั๊บก็สบายใจว่าโอเคนะ รัฐบาลสั่งตัดไฟแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็คงจะไม่มาแล้วมันสบายใจขึ้นเลย